ที่ผ่านมามีข้อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขพรบประกันสังคมเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิ์ได้มากขึ้นรวมทั้งการบริหารกองทุนให้มีความโปร่งใสอย่างต่อเนื่องนะครับและในวันนี้เครือข่ายประกันสังคมคนทำงาน 14 องค์กรด้านแรงงานกำลังเรียกร้องอีกครั้งเพื่อให้มีการปฏิรูประบบประกันสังคมที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงานครับ
แม้ขณะนี้บ้านเมืองของเรายังอยู่ในบรรยากาศที่สิทธิเสรีภาพยังไม่เปิดกว้างอย่างเต็มที่ แต่ความต้องการที่จะมีส่วนร่วมในกระบวนการปฏิรูปก็ทำให้เครือข่ายประกันสังคมคนทำงานรวมกลุ่มกันไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการพิจารณาร่างกฎหมายประกันสังคมของรัฐบาลที่ขาดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน รวมทั้งขอให้รับข้อเสนอของเครือข่ายประกันสังคมคนทำงานไปร่วมพิจารณาด้วย
ผมก็มามื้อนี้ก็ มาร่วมแก้ปัญหา อยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาประกันสังคมครับผม อยากให้เป็นธรรมกว่านี้ อยากให้มันเกิดผลที่เป็นธรรมกับประชาชน
วันนี้มาจะยื่น ข้อเสนอเพื่อยับยั้งร่าง ของประกันสังคมนะคะที่คณะรัฐมนตรีจะเสนอเพื่อให้เปิดเวทีและฟังความคิดเห็น สำหรับคนที่ผู้รับผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งมาตรา 33 39 และ 40
ระบบประกันสังคมที่เกิดขึ้นมานานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 มีข้อบกพร่องหลายประการ จึงมีข้อเสนอจากเครือข่ายประกันสังคมคนทำงานเพื่อปฏิรูประบบประกันสังคมให้มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ที่เป็นธรรม คุ้มครองคนทำงานทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน มีการบริหารที่เป็นอิสระและโปร่งใส ตรวจสอบได้ง่าย รวมทั้งให้ผู้ประกันตนทุกคนมีส่วนร่วมในการเลือกผู้บริหาร
พี่น้องที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยเฉพาะเครือข่ายทางด้านแรงงานเนี่ยก็ได้มีการเสนอร่างกฎหมายฉบับประชาชนเนี่ย โดยมีการเข้าชื่อกัน 10,000 ชื่อเนี่ยนะคะไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วแล้วนะคะซึ่งพอมันมีการ พิจารณาว่าไม่รับหลักการร่างกฎหมายฉบับนั้นเสร็จแล้วก็มีสนช.ขึ้นมาเนี่ยจะหยิบเอาแล้วก็จะถือโอกาสเอาฉบับของกระทรวงแรงงานเนาะของหน่วยราชการซึ่งไปเสนอผ่านทางคณะรัฐมนตรีเข้าสู่การพิจารณาของสนช.เนี่ยความจริงแล้วมันมีประเด็นที่มันมีความเห็นไม่ตรงกันอยู่หลายประเด็นเนี่ยมันควรจะต้อง ชะลอไว้ก่อนนะคะแล้วก็หาข้อยุติร่วมกันให้ได้ว่ามันจะเดินหน้าในการปฏิรูปเรื่องของระบบประกันสังคมนี่แบบไหนยังไงนะคะ
ระบบประกันสังคมเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้สังคมลดความเหลื่อมล้ำ การเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะฝ่ายผู้ประกันตนที่เป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมได้มีส่วนร่วมในการออกกฎหมาย ก็จะทำให้การปฏิรูปประกันสังคมซึ่งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการปฏิรูปประเทศเกิดขึ้นได้จริง นักข่าวพลเมืองเครือข่ายนักสื่อสารแรงงานรายงาน